สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะประจำปักหลังของเดือนมิถุนาแล้วนะมาดูไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีน Ace of Pentacles 8เหรียญ คุณกำลังสอดส่องมองคนคนหนึ่งอยู่กำลังมองดูคนคนหนึ่งอยู่ กำลังสอดส่องกำลังมองดูคนคนหนึ่งอยู่ ว่าคนคนนี้เนี่ย เป็นยังไงกันแน่คุณมีความเริ่มมีความสงสัยอะไรบางอย่างพลังงานของคุณคือพลังงานของความ สงสัย อยากหาคำตอบ นะคะแต่มันก็เป็นพลังงานของความที่ระมัดระวังตัวกับสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ด้วย เหมือนพลังงานที่เข้ามาณปัจจุบัน คุณพยายามมองคนคนนี้ มองสถานการณ์ความรักที่เป็นอยู่ให้เหมือนหนังสือที่คุณอยากจะอ่านแล้วก็เปิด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 อ่านไปค่อยๆเปิดอ่านค่อยๆเปิดอ่านไปทีละหน้าคุณยังมีความสงสัยหรือข้อกังขาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนี้อยู่ นะทีนี้มาดูกันต่อกับ คุณเจออะไรคุณเป็นอะไรกันบ้างชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ Five of Pentacles The Moon ออกคามา อ่ะ Magician และ King of Swords Six of Cups โอเคค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ความสัมพันธ์ที่คุณเจอ ความสัมพันธ์ที่คุณเจอ สิ่งที่มันเจอก็คือว่า อันนี้ในบางท่านบางคนบางกรณีก่อนเนาะ โอ้ยอันนี้เข้ามาเอางี้กรณีแรกก่อนก็คือว่า ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณไปเจอว่าคนของคุณนอกใจคุณ ทำอะไรบางอย่างที่ลับหลังคุณนะคะเกิดเป็นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครอันนี้ในบางท่านบางคนบางกรณีแล้วคุณไม่พอใจในความสัมพันธ์นี้ คุณเหมือน ไปเจอหลักฐานอะไรบางอย่างแต่คุณยังไม่แน่ชัดใช่ไหม ว่ามันจริงหรือไม่จริงเหมือนคุณรอดูสถานการณ์แต่ว่าบางท่านบางคนคุณจบเลยคุณตัดจบเลยตัดจบเลยแต่ตัดจบเลยแล้วคืออะไรเขาเองพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมาหาคุณนะคะที่จะกลับมาหาคุณตั้งใจกลับมาหาคุณแต่คุณน่าจะยืนการในจุดยืนของตัวเองว่าฉันพอแล้ว ฉันพอแล้วฉันเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาดูสถานการณ์อีกสถานการณ์หนึ่งนะคะก็คือความสัมพันธ์เนี้ย ที่คุณเจอเนี่ยมันมีภาวะอะไรบางอย่างของการน้อยใจคนคนนี้ น้อยใจคนคนนี้ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ทำไมเขาถึงไม่ใส่ใจเรานะคะอยู่ๆจะมาหายหายจะเงียบๆไป นะคะ แต่คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่ รู้วิธีในการกลับมาหาคุณ เขารู้วิธีในการที่จะกลับมาหาคุณว่าคุณจะกลับมาหาคุณในแบบไหน ในทิศทางไหน ทำยังไงนะคะ ถึงจะกลับมาหาคุณได้ จริงๆอ่ะคนคนนี้เคยรักคุณมากๆ แต่พวกคุณเคยมีปัญหากัน เคยมีโมเมนต์ที่ดีกันมากๆ แต่มันมีปัญหากัน อาจจะเป็นเรื่องของคนเก่าของเขาที่เข้ามาวนเวียนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของมีมือที่3อยู่แล้ว รักซ้อนเข้ามา แล้วเราเหมือนไปรู้ที่หลัง ไปจับได้ทีหลัง ไปจับได้ทีหลัง ไปเห็นทีหลัง ก็เลยเสียความรู้สึก แต่ว่ามันเป็น The Magician แป้งว่าคนคนนี้ ตั้งหากที่เอาคุณอยู่ เขารู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการแบบไหน คุณชอบอะไร คุณทำอะไรอยู่ เขารู้แม้กระทั่งว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณทำอะไร มีวิธีในการที่จะดึงคุณกลับมาในทุกๆครั้ง นะคะ ที่พูดมาทั้งหมดจะเป็นแฟนเก่าคุณก็ได้ ที่ทำแบบนี้กับคุณ นะคะ เขาจะกลับมาหาคุณโดยที่การที่เขามีคนอื่นด้วย King of Pentacles ราชาถือเหรียญน่ะ คุณเจอกับราชาถือเหรียญนะคะ ก็คือ เสียดายอ่ะ ราชาถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ขี้เสียดาย เอาง่ายๆเลยค่ะ โลภด้วยในเรื่องของความรักนะคะ อันนี้ในทางที่ไม่ดีของเขา ทำไมแป้งถึงอ่านในทางที่ไม่ดีของเขา ทางที่ดีของเขาก็มีนะ ไม่ใช่ไม่ดี แต่ไพ่เปิดมาไพ่เสียเยอะมากเลย มีดีอยู่สองใบเนี่ย ฉะนั้นนะคะ ในการอ่านไพ่เราก็ต้องหัวเฉลี่ยก่อนว่าดูก่อนว่า45ใบเนี่ย มันมีใบไหนดีใบไหนเสียต้องแยกเลย แล้วเราจะต้องอ่านไปทางไหน แต่ช่องแป้งเนี่ยเจอแต่ negative นั่นเลย <laughs> อาจจะเป็นช่องที่เกิดมาเพื่อที่จะทำให้ความคนที่มีความทุกข์มารวมตัวตรงนี้แล้วเพื่อแก้ไขความสัมพันธ์ให้มันแบบดีขึ้นหรือเปล่า แต่แป้งแก้ไขไม่ได้หรอก แต่หมายถึงว่าให้เรามีสติมากขึ้นกับการดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ เอาเป็นว่าคนคนนี้เขาโลภอะอยากมีคุณไว้นะคะ เนี่ยมันในหัวมันมีแต่เรื่องเซ็กด้วยอะนะคะ มีเรื่องเซ็ก ต่างๆที่เข้ามาทำให้คุณดึงรั้งกันเอาไว้ แล้วก็มีกรณีหนึ่งนะ ชาวราศีมีนลัคนามีนบางท่านคุณเป็น friend with benefit กันใช่ไหม บางท่านคุณมีเจ้าของอยู่แล้ว แต่คนคนนั้นไม่รู้ว่าคุณมี แต่ว่าคนคนนั้นมี อาจจะเป็นซ้อนสี่เขาก็มีของเขาอยู่แล้ว นะคะ มันเป็นเรื่องของเซ็กส์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณยังผูกติดกันอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ แม้แต่เรื่องของคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นคนคุยหรืออะไรก็ตามนะคะ มันมีเหตุในเรื่องของเซ็กส์ที่แบบยังผูกติดผูกพันกันอยู่นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน บางท่านคุณ คนคนนี้เป็นคนแรกของคุณหรือเปล่า ในบางท่านบางคนนะ <laughs> อ่ะพูดเองเขินเอง มันเลยทำให้คุณรู้สึกฝังใจ แล้วเขาคนนี้ก็ฝังใจกับคุณเหมือนกัน ที่คุณเป็นคนแรกของเขา คุณแบบ เขา happy อ่ะ <laughs> กับการที่แบบว่ามีคุณอยู่มันเหมือนเป็นการแบบสร้างความมั่นใจให้กับเขาว่าเอ้ย เป็นผู้หญิงคนแรกของฉันอะไรอย่างเงี้ย สลับกันได้อาจจะเป็นแบบ คุณอาจจะเป็นผู้ชายคนแรกของเขา คุณอาจจะไปเจอคนที่อายุมากกว่าสูงวัยกว่า เป็นผู้หญิงที่เขาแบบเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณเรื่องเซ็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมปักนี้เป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> อ่ะ ต่อดีกว่าจ้ะ มา เขาคิดยังไงกับชาวราศีมีนลัคนามีนคะ แต่เป็นการอ่านสลับกันก็ได้นะคะ สถานการณ์เหล่านี้เขาคนนี้นะคะถ้าคุณเป็นชาวสองเขาคนนี้ก็อาจจะทำอะไรกับ เขาคนนี้อาจจะมี passion ให้กับอีกคนนึง ถ้าเกิดกรณีของคุณเป็นรักสามเศร้านะ นะคะ อ่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาไม่อยากให้คุณรู้ความลับอะไรของเขาทั้งนั้นเลย เขาไม่อยากให้คุณรู้ว่าเป็นรักซ้อน เขาไม่อยากให้คุณรู้ว่าคุณเป็นตัวเลือก เขาไม่อยากให้คุณรู้อะไรต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับเขาที่ทำให้คุณไม่สบายใจ เพราะอะไร ใช่ไหม นี่ไงก้าวดาบ เพราะเขาเองไม่อยากสูญเสียคุณไป เขาจะปกปิดทุกเรื่อง นะคะ เขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไป นะคะ ถ้าใครความรักดีอยู่แล้วชาวราศีมีนยังต้องเข้ามาดู <laughs> เพราะว่าเนี่ยมีแต่พลังงานลบ energy ลบทั้งนั้นเลย บางคนก็คุยกับคนอายุน้อยกว่า แล้วคนนี้เป็นปัญหากับชีวิตของคุณมานานแล้ว มีเกณฑ์ที่ว่าคุณเองไป support เขา บางคนไปคบกับเทรนเนอร์หรือเปล่าจ๊ะ <laughs> ทุกอย่างเป็นการสลับกันได้นะจ๊ะ โอเค ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนลัคนามีน ถ้าใครความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วเนี่ย เรื่องเหล่านี้จะไม่ใช่เรื่องของคุณนะจ๊ะ อ่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ สองดาบ Five of Swords ยังไม่มีอะไรที่เลือกได้ แล้วถ้าคุณเป็นผู้ให้ คุณยังจะต้องให้เขาอีก ยังให้เขาต่อไปนะคะ ถ้าในเรื่องของหลักพยากรณ์อาจจะเป็นกรรมเป็นเวรร่วมกันมา ก็เลยทำให้คุณต้องให้เขา จะต้องดูแลเขา นะคะ คอยช่วยเหลือดูแลเขาดูแลกันนะคะ สถานการณ์ในช่วงปักนี้ของชาวราศีมีนลัคนามีนมีเกณฑ์ที่คุณกับเขาจะห่างไกลกันออกไป บางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติห่างกันอยู่แล้วก็อาจจะห่างกันอีก อาจจะมีการสื่อสารอะไรกันน้อยลง เขาอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปทำงานที่ไกล สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี หรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะขาดหายนะคะ ก็คือพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะไกลกัน ไกลกันในความสัมพันธ์นี้ แต่ไพ่บอกว่าจิตใจของคุณแข็งแรงมากขึ้น คุณจะเข้าใจกับสถานการณ์นี้ได้ดี แล้วก็รับมือกับมันได้ดี แล้วก็รักตัวเองมากขึ้น นะคะ แต่เขาเองก็คืออย่างนี้นะ คือพอเขาไกลคุณอะสถานการณ์ความรักนั้นดี อยู่ใกล้กันไม่มีความสุข แต่พออยู่ไกลคุณเนี่ยจะทักมาจะ take care นะคะ จะเข้าใจอยู่บ้าง แต่อาจจะมีอย่างที่แป้งบอกเรื่องของสัญญาณเรื่องอะไรต่างๆ ที่อาจจะขาดหายไป แต่ว่ากลับมาทีไรก็พยายาม take care และดูแลคุณพูดคุยกับคุณแบบดีมากนะคะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าถามถึงคนเก่า โอกาสกลับมายังไม่มี นะคะ โอกาสกลับมายังไม่มี ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ถ้าถามถึงเขา เขาสุขสบายดีค่ะ เขากำลังไปดำเนินการกับชีวิตเขาใหม่ ตำแหน่งงานใหม่ ชีวิตใหม่ๆ ไปเปิดโลกกว้าง อาจจะมีการพบหาดูใจกับใครไปแล้วบ้าง หรือการพูดคุยกับใครไปแล้วบ้างนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไปโฟกัสเรื่องการงานเนี่ยเป็นหลัก กับการเปิดโลกกว้างให้กับชีวิตของตัวเองนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันเรื่องการงานกันบ้างของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ The Death โอ้ยเพิ่งออกจากงานเหรอ Seven of Swords โอเค เดี๋ยวเล่าให้ฟัง 1 เหรียญ กรณีแรกค่ะ ใครเพิ่งออกจากงาน เพราะการทุจริตเรื่องเงิน ในที่ทำงานเกิดขึ้น ทำให้คุณพลอยเดือดร้อนไปด้วย คุณต้องออกจากงานนะคะ หรือในบางท่านบางคน ถ้ายังไม่เกิดขึ้นกับคุณ คุณต้องไปเช็คให้ดี ว่าคุณเนี่ยมีลูกน้องหรือบริวารใครที่ทำผิดอยู่ ถ้าคุณไม่ได้ทำผิด มันจะมีเรื่องใครทำอะไรฉ้อโกงในที่ทำงาน หรือทำอะไรลับหลังแล้วเกิดเหตุ อาจจะเป็นเรื่องเงินเนี่ยแหละ เกิดเหตุแล้วทำให้งานของคุณถูกชะงัก หรือมีการโดน จ้างออกให้ออกไปจากที่ทำงานนะคะ ต้องไปเช็คให้ดีรีบไปแก้ไขก่อน นะคะ ในช่วงนี้ ส่วนงานที่เป็นงานเกี่ยวกับเล่นหุ้น มีน โทษทีค่ะ มีน ตัวไหนเก็บได้ก็เก็บ ตัวไหนไม่เก็บก็ไม่ควรเก็บ มีเกณฑ์ที่จะไปลงทุนแล้วไปเสียเงินก้อนนะคะ เนี่ย ไปเอาตัวไหนเอาไว้ คุยกับใคร <laughs> คุยคนเดียว นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ บางคนอาจจะเกิดเรื่องอุบัติเหตุของการทำงาน อุบัติเหตุของการทำงานก็คือแป้งไม่ใช่คำนี้หมายถึงว่าคุณไปชนโต๊ะล้ม อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ คนที่ทำโรงงานเกี่ยวทำโรงงานอะจักรกลอะเครื่องจักรกลอะไรอย่างเงี้ย ระวังให้ดี จะเกิดเหตุอุบัติเหตุจากเรื่องการทำงานนะคะ แต่คุณจะได้เงินก้อนมาแต่มันไม่คุ้มหรอกนะคะ เสียนิ้วเสียอะไรไปข้างมันไม่ไหวนะ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ คือ ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ พักผ่อนให้เยอะๆนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินกันบ้าง Hermit จริงๆไม่อยากใช้เงินเลยช่วงนี้ การเงินดีมีเงินใช้ ใครที่ชาวราศีมีนลัคนามีนใครมีคู่ครอง คู่ครองคุณให้โชค ให้เงินดูแลอุปถัมภ์ นะคะ อันนี้ในบางท่านบางคน นะคะ คุณมีงานใหม่ๆ มีเงินใหม่ๆ มี second job เข้ามา เป็นเงินใหม่ๆเข้ามา แต่คุณไม่อยากเสียเงินเท่าไหร่เลยในช่วงนี้อยากเก็บเงินเอาไว้ เที่ยวกินนิดหน่อย แต่คือก็ไม่ถึงขนาดอยากใช้เงินแบบมือเติบอะไรเงี้ย แต่ถ้าใช้ทีใช้หนักอยู่เหมือนกันนะคะ บางคนมีแผนที่จะทำธุรกิจอะไรบางอย่างไหม ช่วงนี้คุณเลยเก็บเงินไม่อยากใช้เงินเท่าไหร่นะคะ โอเคนะจ๊ะ อ่ะ ก็ อ่ะ คนโสดกันบ้างค่ะ คนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ The Fool โสดต่อไป <laughs> จบไหม จบเลย โสดต่อไป ยังโสดต่อไปอยู่ ทำไมล่ะ นี่ไงล่ะ ทำไมต้องโสดต่อไป เสียใจอยู่เลย ความรักในอดีตครั้งเก่า ยังทำร้ายความรู้สึกของเรา เรายังไม่ไว้ใจใคร ในช่วงนี้นะคะ มีใครเข้ามาไหม ถามว่ามีใครเข้ามาไหม มีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะคะ มีคนที่เข้ามา แต่คุณยังไม่ตกลงปรงใจเป็นแฟนกับเขาในวีคนี้ ในปักนี้แน่นอน แต่คนที่เข้ามา จะเป็นคู่ที่ดีสำหรับคุณ คบหาดูใจได้ คุยได้ นี่ไง The Sun กับ สองถ้วย คบหาดูใจได้ บอกเลยว่ามีโอกาสพัฒนาต่อยอดเป็นแฟนกันได้ แต่ในปักนี้ยังไม่มีแฟนยังโสดอยู่ นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ดวงทั่วไปนะ ทีนี้มาดูค่ะ กับสถานการณ์ของ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้นะคะ เคยคุยเคยรู้จักกันมาก่อน แล้วก็แบบเงียบๆกันไป เพราะตัวคุณเองก็เบื่อๆ ไม่อยากมีใคร ก็เงียบไปเถอะ แต่เขาจะกลับมา อันนี้ในกรณีอีกกรณีหนึ่งนะ โอเค มาดูกันต่อ สถานะไม่ชัดเจน ไพ่จะบอกว่า 10 ถ้วย อ๋อ 10 ถ้วย 10 ดาบเนี่ย คอนทราสต์ตลอดเลยไพ่หมอเนี่ย คืออะไรจ๊ะ 10 ถ้วย 10 ดาบ แล้วแป้งถามว่าระหว่าง 10 ถ้วยกับ 10 ดาบตรงกลาง คุณอยากให้ไพ่ใบไหนออกมา ไพ่ใบไหนจะออกมาอีก ไพ่บอกว่า The Tower ชัดเจนมาก ทั้งเหนื่อย ทั้งสุข ทั้งเหนื่อย ทั้งสุข ไพ่คงบอกว่า อ่ะ ให้ดูก่อนนะ ลุกให้ดูก่อนเลย เนี่ย ทั้งเหนื่อย ทั้งสุข ไพ่คงบอกว่าคุณก็รู้แล้วนี่ สถานการณ์เป็นแบบนี้ ฉะนั้นคุณเองต้องทำไงอะ ต้อง balance ไหม balance ให้ตัวเองแบบ ในช่วงเวลาที่มีความสุข เก็บความสุขมันเอาไว้ ในช่วงที่อยู่ๆจะมีปัญหาเกิดขึ้นทะเลาะกันแบบ มีปัญหาระหองระแหงกันแบบกระทันหัน ช่วงที่เบื่อเบื่อเหนื่อยๆ ก็ให้นึกถึงความสุขของเขานะคะ ให้นึกความสุข ให้นึกถึงความสุขที่มีต่อเขาตอนช่วงนั้น ช่วงเวลานั้น เพราะว่ามันยังไม่ขาดกัน ดวงยังจะไปต่อ ยังคุยกันไปเรื่อยๆ ยังคุยกันต่อไปเรื่อยๆได้ ต่อที่ คนมีคู่จ้ะ ใบเดียวพอละมั้ง2เหรียญชัดเจนมากค่ะระหองระแหงกันแต่ไม่เลิกลา มีจุดยืนของตัวเองเหมือนกันทั้งคุณและเขา นะคะคุณก็บอกคุณก็รู้สึกว่าคุณอะสามารถที่จะดูแลเขาได้จริงๆเขาก็คิดว่าเขาสามารถดูแลคุณได้จริงๆเขามีจุดยืนของเขาในเรื่องของเขาจะทำงานทำหาเงินอะไรต่างๆส่วนตัวคุณเองก็รู้สึกว่าฉันอยากแชร์อยากช่วยแต่ขอให้คุณมีเวลาให้ฉันได้ไหมคุณต้องคุยกันปรับเวลากันนะคะในช่วงนี้ นะคะสำหรับคนมีคู่นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะขอบคุณมากสำหรับทุกๆการติดตามเลยนะคะโชคดีทุกคนสวัสดีค่ะ